วันนี้ป้าจะผัดมักกะโรนีจ้ะ นี่มักกะโรนีป้าต้มแล้วนะ ต้มพอนิ่มอ่ะไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้บานมากเดี๋ยวเราต้องไปผัดอีกรอบเนาะ มักกะโรนีมากน้อยแต่เราแต่ป้านี่ขีดหนึ่ง แล้วก็หมู หมูแล้วก็แครอท หั่น แครอทหั่นนะทำยาว กระเทียม ต้นหอม แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลผงปรุงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูป้าทำจ้า ผัดกระเทียมจ้า กระเทียมเหลืองใส่หมูจ้า ใส่น้ำปลาหน่อยจ้ะ ใส่อะไรนะ ใส่น้ำมันน้อยเอาแค่พอ พอไอ้นั่นกระเทียมได้ พอเจียวกระเทียมได้ แครอทจ้า พอใส่น้ำสักนิดนึง ให้แครอทนิ่มหน่อย กระบวยนึง กระบวยน้อยเนี่ย ให้แครอทนุ่มหมูนุ่ม ฝาเขียวจ้ะ อย่างละหน่อยละหน่อยพอเพราะว่า น้ำน้ำมีน้ำปลาแหละช้อน ว่าเดี๋ยวจะเค็มไปนะมันไม่ได้เยอะมากนะ อันนี้ก็ครึ่ง ไม่เต็มช้อนดีนะผงปรุงป้า ถ้าเราทำน้อยเราก็ลดเอาตามส่วนของเรานั่นแหละ ไม่ได้เจาะจงแบบต้อง ต้องช้อนหนึ่งตลอดเนาะ แล้วแต่ของที่เราทำเนื้อมากน้อยเรากะเอาของเราเองนะ เรากินแบบไหนเราก็กะเอาของเราเองเนาะ แครอทป้ายังไม่นิ่มยังไม่สุกนะนี่ ขอผัดไปก่อนเนาะ ก็ยังไม่สุกจ้ะ คนมีฟันน่ะเขากระทะปั๊บเขาก็กินได้แล้ว แต่คนที่ฟันไม่ดีมันไม่ได้ไง ซอสมะเขือเทศจ้ะ ซอสมะเขือเทศนะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลย แต่ป้าเนี่ยช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะอ่ะช้อนที่เราตักแกงกินข้าวนั่นแหละ ช้อนหนึ่ง น้ำตาลจ้ะ ยังไม่ได้ชิมนะ น้ำตาลจะใส่สักสองช้อนชาก่อนเนาะ แล้วก็ใส่นี่ลงไปจ้ะ พอลวกเสร็จแล้วนะเอาไป นอกน้ำเย็นแล้วตักขึ้นมานะ ตอนนี้ป้าจะลวกนี่ป้าจะเอาน้ำมันใส่ไปในหม้อน้ำช้อนหนึ่งนะกันเขาติด เดี๋ยวป้าขอชิมก่อน เราต้องเติมอะไรบ้าง ขอเบาไฟก่อนไฟแรง เปรี้ยวเค็มหวานพอดีละ รสชาติได้แล้ว ใส่ผัก ต้นหอมจ้ะ ใส่หอมซอยจ้ะ หอมซอยตบท้าย เสร็จแล้วจ้า ผัดมักกะโรนีป้า เสร็จแล้วมักกะโรนีผัดหมู ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ